สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูจะสาธิตการสอนการอ่านข้อความ นะเป็นเรื่องสั้นๆนะคะที่คุณครูคำพันธ์แต่งขึ้นมาเอง แต่งขึ้นมาเป็นนวัตกรรมนะคะเป็นชุดกิจกรรมการเรียนรู้การอ่านข้อความเนื้อหาสาระก็จะเชื่อมโยงเข้าสู่ชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะก็ กิจกรรมนี้เป็นชื่อเรื่องก็คือสายฟ้าอ่านออกเขียนได้ เป็นกิจกรรมที่ สอดแทรกในเรื่องของ ส่งเสริมนะให้นักเรียนมีน้ำใจนะมีคุณธรรมจริยธรรม มีน้ำใจสอนเพื่อนอ่านหนังสือนะคะแล้วก็ เป็นการเชื่อมโยงให้นักเรียนมีความกระตือรือร้น แล้วก็เห็นความสำคัญของการอ่าน นะในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้นะคะ เชิญติดตามชมที่ห้องเรียนเลยค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนค่ะ สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย นะก๊อฟนี่เสียงดังจริงๆเลย ปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบ เย้ เก่งมากเลยค่ะ ทดสอบความพร้อมปรบมือหนึ่งครั้ง เอาละสิ เอาละสิ ใครจะปรบไม่ท้องเพื่อนหนึ่งครั้ง ถ้าใครไม่ตั้งใจนี่พลาดเลยนะ สองครั้ง ใครไม่ตั้งใจคือปรบได้ไม่ท้องเพื่อนใช่ไหมสามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไปดิหนึ่ง โอเค เฮ้เฮ้ดังๆหนึ่งสองสาม เอาเตรียมความพร้อมที่จะเรียนหนึ่งสองสาม ไม่พร้อมค่ะ หนึ่งสองสาม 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 รัก แสดงความรัก
ชื่นใจ
ใจชื่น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 ใจชักแงะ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 ชัก แงะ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 ชัก แงะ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 โอ้เยี่ยมมากเลย เยี่ยมมาก จำเพลงนั้นได้ไหม เพลงสระ สระ อาได้ไหม
ได้
ร้องเพลงสระเอได้ไหม เอกับอาเออาคือสระเอชาชาชาเอกับอาเออาคือสระเอชาชาชาพวกเรามาเรามามาช่วยกัน ร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่ เก็บขยะใบไม้ให้น่าดูกวาดเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็กดี ลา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  ลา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  ลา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  แล้วเอาอยากเต้นไหม Stand up please. สระเอนะลูกนะลาลาลาเนี่ยหมุนเลยนะลูกนะ เอาพร้อม เอกับอาเออาคือสระเอชาชาชาเอกับอาเออาคือสระเอชาชาชาพวกเรามาเรามามาช่วยกัน ร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่ เก็บขยะใบไม้ให้น่าดู กวาดเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็กดี ลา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 อ้าวลาลาลา อ้าวลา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  ลาลาลา อ้าวพี่บริพี่ฟิต นั่งลงค่ะ เราว่าหนึ่งครั้ง โอ้มันคนหมดแรงเลยหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งเฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ สู้สู้ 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 เราสู้ไม่ถอยจนอ้าวเดียวอ้าวพร้อมค่ะ อ่านพร้อมกันเนาะ อ่านพร้อมกันนะคะ ไม่ต้องให้ครูอ่านให้ฟังหรอกเพราะว่านักเรียนอ่านออกเขียนได้แล้ว พร้อมค่ะอ่านชื่อเรื่องก่อนนะ1 2 3ตอนนี้อ่านไม่ครบทุกคน30คนน่าจะอ่านประมาณ20เพราะเสียงไม่ดังเอาใหม่1 2 3ทีนี้เราไม่ต้องเสียงดังมากแต่เราอ่านให้เร็วขึ้น1 2 3สาย ผม เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1โรงเรียน สายฟ้าอ่านแกะรูปสะกดคำทุกวัน จึงทำให้เธออ่าน ดังๆเลยสม จึงอ่านไม่ออกและเขียน ข้างหลังยังไม่ดังนะคะสายฟ้า ของสมชาย อ่านออกเขียน อ่านเร็วๆสม ต่อไปค่ะตายแล้วตายแล้วครูฤทธิ์อ่ะ ต่อไปค่ะ
พี่เธอเป็นเด็กดี มีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อน
สายฟ้าขอบคุณครู และ
ยิ้ม
อย่าง
มีความสุขใจ
อ่านอันนี้ใหม่และ ยิ้ม
อย่างมีความสุขใจ
โอเคค่ะ อ่ะถามเหตุถามฉากและสถานที่เกิดขึ้นที่ไหนเรื่องเนี้ย
โรงเรียน
ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะปรบมือให้จอร์จด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณครับ ฉากหรือว่าสถานที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนอ้าวเหตุการณ์ที่หนึ่งมันเป็นยังไงลูก
สมชายไม่อ่านออกเขียนได้
สมชายอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เหรอ แล้วใครอ่านออกเขียนได้อ่ะ
ใช่ค่ะ
ผู้ถามว่าทำไมสายฟ้าจึงอ่านออกเขียนได้ลูก
อ่านหนังสือ
เพราะว่าสายฟ้าอ่านแจกลูกสะกดคำทุกวันกลับไปบ้านเนี่ย ก็ไปอ่านที่บ้านไม่ต้องให้ครูคอยไปสอนที่บ้านเลย ไหนใครไปอ่านหนังสือที่บ้านยกมือขึ้น อ่านทุกวันไหม
ทุกวันค่ะ
อ่านทุกวันใครอ่านทุกวันก็จะทำให้อ่านออกเขียนได้ ใครพอไปถึงบ้านโยนกระเป๋าโคลมแล้วก็ไปวิ่งเล่นอ่านไม่ออกแน่ๆกลับไปบ้านต้องไปหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านเธออ่านไหมลูก
อ่านค่ะ
อ่านไหมคะ
อ่านค่ะ
โอเค อันนี้เริ่มอ่านได้แล้วนะเริ่มอ่านคล่องแล้วอย่าเล่นสิ่งของนะลูกอย่าเล่นสิ่งของเวลาครูสอนปรบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสองครั้ง สองครั้ง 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 โอเคมีสมาธิแล้ว อ้าวเขาบอกเราเมื่อตะกี้น่ะนักเรียนคือพออ่านเรื่องเสร็จปั๊บนักเรียนจับใจความได้เลยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่
โรงเรียน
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 ออกเสียงรอเรือหน่อยเรื่นเรื่น เอาขับรถหน่อยเรื่นเรื่น เอาเดี๋ยวทำไมมันถึงรื่นเพราะว่ารถตกอะไร มันตกหลุมโอ้ยถ้ารถตกสะพานนี่ตายสิแง่แง่ รถมันตกหลุมรุ่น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 อ้าวเรื่นขับรถเข้ามา รื่น รื่นรื่น รื่นรื่น โรงเรียน โรงเรียน รื่นรื่น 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 โรงเรียน เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนแล้วเหตุการณ์แรกก็คือสายใจเขาจะอ่านออกเขียนได้ สายฟ้าทำไมสายฟ้าจึงอ่านออกเขียนได้เพราะว่าสายฟ้าอ่านแจกลูกสะกดคำทุกวัน สายฟ้าก็น่ารักเหมือนพวกเราเนี่ยแหละโอ๊ยทำไมคอกูเคล็ดล่ะเนี่ย ตายแล้วครูไม่ซีแงแก่อะไรทีเนี้ย ครูเต้นมากไปหรือเปล่าไม่รู้ ไม่เป็นไรครูสู้ตายค่ะสู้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  นักเรียนสู้ไหม ขอกำลังใจหน่อยค่ะ ขอกำลังใจหน่อยค่ะ นักเรียนรักครูไหม ครูก็รักพวกเรารัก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 มากเลย โอเคค่ะเดี๋ยวบอกว่าเหตุการณ์แรกก็คือเขา บอกว่าสายใจเนี่ยสายฟ้าเนี่ยอ่านออกเขียนได้ ทำไมล่ะก็เพราะเขาอ่านหนังสือทุกวัน อ่านแจกลูกทุกวันเขามีความอดทนมานะอดทนตั้งใจอ่านทุกวัน ทำให้เขาอ่านออกเขียนได้แต่ ใครนะที่ไม่อ่านหนังสือ ใคร
สมชาย
สมชายพอถึงบ้านปั๊บสมชายก็ไปวิ่งเล่นตะแตะแต่ไปนู้น วิ่งเล่นตูดแลบเลยลงทุ่งนาหน่อย ไปหาจับจิ้งหรีดอยู่นั่นน่ะ สมชายก็เลยอ่านหนังสือไม่ออกเพราะไปเล่นตลอดเลย มีใครกลับบ้านแล้วไปเล่นบ้างยกมือขึ้น เกียรติศักดิ์ไปเล่นไหมครับ อ่านหนังสือเหรอ จริงอะ โอเคนะคะถ้าใครไม่อ่านหนังสือนะก็จะอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เพราะนั้นทุกคนครูเชื่อว่าห้องเราเนี่ยเป็นเด็กดีทุกคนอ่านหนังสือได้ทุกคนอ่านออกเขียนได้ทุกคนเพราะว่าเรามีความขยันอดทนมีความเพียรพยายามตั้งใจกลับบ้านและอ่านหนังสือ ทำให้เราอ่านออกเขียนได้โดยเฉพาะอ่านแจกลูกสะกดคำเนี่ยทำให้เราอ่านออกเขียนได้ อ่านออกแล้วก็เขียนได้ด้วยเหมือนที่เราเขียนตอบคำถามอยู่ตรงนี้แหละ แล้วทีนี้สมชายอ่านหนังสือไม่ได้แล้วเป็นไงอ่ะเครียดไหมอ่ะ
เที่ยว
เครียดโอ้ยกลุ้มใจจังเลยทำไมอ่านหนังสือไม่ออกเนี่ยแล้วสมชายทำไงใครไปช่วยล่ะ
ไปมา
สายฟ้ามีนิสัยอย่างไรลูก
ช่วยเพื่อน
สายฟ้ามีน้ำใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอามือล้วงอะไรลูกสายฟ้ามีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อน สอนสมชายอ่านหนังสือต่อไปสมชายเป็นไง
อ่านออกเขียนได้
สมชายอ่านออกเขียนได้เลยใครมาชมนะทีเนี้ย คุณครูบอกว่าโอ้สายฟ้าสายฟ้าลูกแม่ทำไมหนูเก่งจังเลยล่ะหนูไปสอนสมชายสมชายอ่านหนังสือออกเลย สายฟ้าน่ารักมากสายฟ้ายอดเยี่ยมมากสายฟ้ามีน้ำใจเป็นบุคคลตัวอย่างเหมือนกับในห้องเรานี่แหละมีตัวอย่างหลายๆคนเช่นเจ้านี้เจ้านี่เจ้านี่เจ้านี่ที่เป็นหัวหน้าเจ้าก๊อกเจ้าอะไรหลายคนที่เป็นหัวหน้าแล้วก็มีความรับผิดชอบถ้าเรามีความรับผิดชอบก็จะเป็นต้นแบบที่ดีให้กับเพื่อนๆเข้าใจไหมคะ เจ้า จอดน้อยก็น่ารัก มีปฏิกิริยาตอบสนองเวลาครูถามอะไรครูพูดอะไรสอนอะไรนี่ตอบได้หมดเลยแสดงว่าเขาตั้งใจฟังตาดูหูฟัง พูดสิตาดู ตาดูหูฟัง
ตาดูหูฟัง
ฟังแล้วต้องตั้งใจ
ฟังแล้วต้องตั้งใจ
โอเคอันนี้คือเป็นเรื่องนี้ข้อคิดจากเรื่องนี้ก็คือเราควรที่จะ มีความตั้งใจเรียนใช่ไหมตั้งใจอ่านหนังสือแล้วก็ ควรจะมีอะไรมีน้ำใจใช่ไหมคะเป็นคนที่มีน้ำใจสอนในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม เราควรที่จะมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนถ้าใครอ่านไม่ออกต้องช่วยเหลือเพื่อนไม่ใช่คนไหนอ่านไม่ออกโอ๊ยไม่อยากนั่งใกล้คนนี้หรอกไปนั่งไกลๆเลยอะไรประมาณเนี้ยแสดงว่าไม่รักเพื่อนเราจะต้องมีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนด้วยเข้าใจไหมคะ โดยเฉพาะหัวหน้านะต้องอุทิศทุ่มเทเสียสละอย่างมากเลยช่วยเหลือครูด้วยเวลาครูต้องการให้ช่วยอะไรเข้าใจไหมคะ เอามาตอบคำถามดีกว่าข้อหนึ่งถามว่าอะไรนะ อ่านพร้อมกันค่ะ เต็ม10ได้8ค่ะ เอาเต็มไปเลยค่ะ นิสัยอย่างไร
มีน้ำใจ
มีน้ำใจต่อไปข้อ2อ่านโจทย์เลยค่ะเพราะ
ครูจึงชื่นชมสายฟ้า
เต็ม10ได้9เพราะสายฟ้า มีน้ำใจ ตอบแบบนี้ก็ได้หรือว่าเพราะสายฟ้าสอนเพื่อนก็ได้เราจะเอาไงก็ได้ต่อไปข้อ3ระวังบอกไว้หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้ง ระวังดีๆนะเดี๋ยวอ่านไม่ทันเพื่อนนะ1 2 3
ทำไม สมชายจึงอ่านออกเขียนได้
เพราะอะไร
เพราะสายฟ้า
เพราะสายฟ้าสอนอ่านเพราะสายฟ้าสอนอ่าน โอเคเอาลงมาเขียนค่ะ ให้เวลา1 นาที เขียนเองเลยลูกแจกลูกสะกดคำเขียนตอบเองเลยค่ะเขียนตอบเองเลยเพราะว่าเก่งกันทุกคนอยู่แล้วไว้เวลา1 นาทีนะคะ เราจะต้องกระชับเวลา ให้เวลา1 นาทีค่ะใครเสร็จแล้วชูมือเลยค่ะ ให้เวลา1 นาที เนี่ยเห็นไหมถ้าเราเวลาเราเขียนหนังสือนะ เวลาเราเขียนหนังสือนะเรียนถ้าเราเงียบๆอ่ะลายมือเราจะสวยอย่านอนเขียนลูกนั่งตัวตรงๆนั่งตัวตรงๆเลื่อนเก้าอี้เข้าไปใกล้ๆอย่านอนเขียนลายมือจะเอ็นไปด้วย นั่งตัวตรงนั่งตัวตรงเขียนตัวตรงลูกตัวตรงอย่านอนเขียนลูกนั่งตัวตรงลูก นั่งตัวตรงหลังมันจะค่อมเสียบุคลิกภาพนั่งตัวตรงเลยเขียนได้สวยตัวหนังสือมันจะนอนมันจะเอ็นไปด้วยเอาวางให้ตรงวางให้ตรง วางให้ตรงลูก โอเคค่ะ เอารีบเขียนค่ะรีบเขียนเขียนให้สวยนะนักเรียนหัวกลมตัวเต็มบรรทัด หัวกลมตัวเต็มบรรทัดแล้วก็เขียนได้สวย อย่าเขียนยั่วเยี่ยพันกันไปพันกันมานะเขียนให้เป็นตัว แล้วจัดช่องไฟให้พอดีนะลูกอย่าให้มันห่างเกินไปอย่าให้มันชิดเกินไป เขียนได้สวยเลยค่ะ เด็กดีมีวินัยตั้งใจเขียนตั้งใจเรียน
เอาเรือเพื่อนเอาเพื่อนเพื่อน
นั่นแหละ เขียนเองสะกดเองเลยพอรอพระ พอรอพ่อก็เออาร์อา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 คือสระอเออาร์อาคือสระอครูไม่อยู่แล้วอย่าทะเลาะครูไม่อยู่แล้วอย่าทะเลาะเอาเก่งมากค่ะขอหน่อยค่ะ มีคนเสร็จแล้วค่ะ โอ้โห โอ้โหสวยค่ะ เอาของคนนี้บ้างเอาของคนนี้บ้าง เอาของคนนี้บ้าง ค่ะนี่ก็จะเป็นผลงานของนักเรียนนะคะในเรื่องของการอ่านข้อความแล้วก็เขียนตอบคำถามสรุปแนวคิดจากข้อความซึ่งเป็นข้อความที่คุณครูพันธ์แต่งขึ้นมานะเพื่อเป็นนวัตกรรม สอนในเรื่องของการอ่านวิเคราะห์ข้อความนะคะ ก็ต้องขอบคุณคณะครูทุกท่านนะคะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็มาให้กำลังใจกับครูพันธุ์ตุลากันนะคะในเรื่องของการถ่ายทอดประสบการณ์ในการสอนเทคนิคการสอนต่างๆเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะแล้วก็ขอบคุณแทนคุณพ่อง่ามชมชื่นนะคะที่ท่านถ่ายทอดในเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้านะคะแล้วก็วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวครูอำพันธ์ตุลากันนะคะเพื่อที่จะ แสดงให้เห็นถึงวิถีแบบ ชีวิตของชาวนาชาวไร่นะคะวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะก็ต้องขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ